Welcome back to my channel Thai War Machines วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับหนึ่งในเครื่องบินทิ้งระเบิดที่ทรงพลังและลึกลับที่สุดในโลก แต่คราวนี้มันกลับมาในเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุด ปี 2026 นั่นคือ B2 Spirit รุ่นอัปเกรดใหม่ที่หลายคนรอคอย เครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนที่เคยสร้างความตื่นตะลึงในยุค 90 กำลังกลับมาพร้อมเทคโนโลยีล้ำยุค เพื่อปรับตัวให้เข้ากับสนามรบอนาคต และวันนี้เราจะพาไปเจาะลึกทุกมิติของมัน ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบเทคโนโลยีความสามารถในการรบและผลกระทบต่อสมดุลกำลังทางทหารโลก B2 Spirit เดิมนั้นเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดแบบล่องหน หรือ Stealth Bomber ที่ถูกออกแบบโดยสหรัฐอเมริกาจุดเด่นสำคัญคือรูปร่างแบบปีกบิน ที่ทำให้เรดาร์ตรวจจับได้ยาก มันสามารถบินลึกเข้าไปในเขตป้องกันทางอากาศของข้าศึกและปล่อยอาวุธแม่นยำสูงได้โดยไม่ถูกตรวจพบ แต่ในปี 2026 รุ่นใหม่นี้ได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่ในหลายด้าน เพื่อให้ตอบสนองต่อภัยคุกคามสมัยใหม่ เริ่มกันที่ด้านการออกแบบ B2 Spirit 2026 ได้รับการปรับปรุงวัสดุใหม่ที่สามารถลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์ได้มากกว่าเดิม วัสดุคอมโพสิตขั้นสูงถูกใช้ในส่วนโครงสร้าง ทำให้มีน้ำหนักเบาลงแต่แข็งแรงขึ้น ระบบเคลือบผิวแบบใหม่ยังสามารถซ่อมตัวเองจากรอยขีดข่วนเล็กน้อยได้อัตโนมัติ สิ่งเหล่านี้ช่วยให้เครื่องบินสามารถคงความล่องหนได้แม้ปฏิบัติภารกิจยาวนาน นอกจากนี้ยังมีการอัปเกรดด้านเครื่องยนต์ รุ่นใหม่นี้ติดตั้งระบบขับเคลื่อนที่เงียบกว่าเดิม ลดการปล่อยความร้อนทำให้ตรวจจับได้ยากทั้งจากเรดาร์และอินฟราเรด ขณะเดียวกันก็เพิ่มระยะการบินให้ไกลขึ้น ทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายที่อยู่ห่างออกไปหลายพันกิโลเมตร โดยไม่ต้องหยุดเติมเชื้อเพลิงบ่อยครั้ง ด้านระบบอาวุธ B2 Spirit 2026 รองรับการบรรทุกอาวุธยุคใหม่ทั้งอาวุธปล่อยนำวิถีความแม่นยำสูง ขีปนาวุธร่อนและระเบิดปรมาณูในกรณีจำเป็นแต่ที่น่าสนใจคือการบูรณาการกับอาวุธไฮเปอร์โซนิกรุ่นใหม่ที่สามารถโจมตีเป้าหมายด้วยความเร็วเหนือเสียงหลายเท่า ทำให้ศัตรูแทบไม่มีเวลาตอบโต้ซึ่งนี่ถือเป็นก้าวกระโดดครั้งใหญ่สำหรับ B2 รุ่นใหม่ ระบบอิเล็กทรอนิกส์ก็เป็นอีกสิ่งที่เปลี่ยนไปอย่างมหาศาลคอกพิทได้รับการปรับปรุงด้วยจอแสดงผลแบบใหม่ AI Assist ที่ช่วยนักบินวิเคราะห์สถานการณ์แบบเรียลไทม์และระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถรบกวนสัญญาณเรดาร์หรือสื่อสารของข้าศึกได้ ยิ่งไปกว่านั้นยังมีระบบ Cyber Defense ในตัวที่ป้องกันไม่ให้เครื่องบินถูกโจมตีด้วยไวรัสหรือการแฮ็กจากระยะไกล พูดถึงความล้ำสมัยแล้วเรามาดูถึงบทบาทเชิงยุทธศาสตร์กันบ้าง B2 Spirit 2026 ไม่ใช่แค่เครื่องบินทิ้งระเบิดธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์ขององค์การป้องปรามทางทหารระดับโลก การที่สหรัฐอเมริกายังคงลงทุนในการพัฒนาเครื่องบินรุ่นนี้ เป็นการส่งสัญญาณชัดเจนว่าพวกเขายังคงรักษาความได้เปรียบทางอากาศและกำลังรบระยะไกล สำหรับประเทศไทยแม้ว่าเราจะไม่มีโอกาสได้ครอบครองเครื่องบินล่องหนระดับนี้ แต่การศึกษาและติดตามพัฒนาการของมันก็มีความสำคัญ เพราะเทคโนโลยีใหม่ๆเหล่านี้มักจะถูกถ่ายทอดมายังพันธมิตรในรูปแบบอื่น เช่นระบบอาวุธร่วมระบบเซ็นเซอร์ หรือแนวคิดทางยุทธวิธีที่สามารถนำมาปรับใช้ในกองทัพไทย ลองจินตนาการดูว่าหากในอนาคตภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เกิดความตึงเครียด เครื่องบินล่องหนเช่น B2 Spirit สามารถบินข้ามมหาสมุทรเข้ามาปฏิบัติการโดยไม่ถูกตรวจพบ การมีหรือไม่มีเทคโนโลยีในการป้องกันภัยเช่นนี้ อาจเปลี่ยนผลลัพธ์ของความขัดแย้งได้โดยสิ้นเชิง ในมิติของสงครามสมัยใหม่ B2 Spirit 2026 ยังมีบทบาทในการเก็บข้อมูลข่าวกรอง เนื่องจากมันสามารถบินเข้าใกล้พื้นที่อันตรายโดยไม่ถูกจับได้ และใช้เซ็นเซอร์ขั้นสูงในการตรวจสอบการเคลื่อนไหวของข้าศึก ข้อมูลเหล่านี้อาจสำคัญพอๆกับการโจมตีโดยตรงเพราะในสงครามยุคใหม่ข้อมูลคือพลังอำนาจ หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมสหรัฐถึงยังพัฒนา B2 Spirit อยู่ทั้งที่กำลังมี B21 Raider ซึ่งเป็นรุ่นใหม่กว่าคำตอบคือ B2 รุ่นอัปเกรด 2026 ถูกมองว่าเป็นสะพานเชื่อมระหว่างเทคโนโลยีปัจจุบันกับอนาคต มันช่วยให้กองทัพยังคงมีกำลังรบพร้อมใช้งาน ขณะที่ B21 ยังอยู่ในกระบวนการทดสอบและปรับปรุง นอกจากนี้การอัปเกรด B2 ยังเป็นการยืดอายุการใช้งานของเครื่องบินที่ถือว่าลงทุนไปมหาศาล การผลิตหนึ่งลำมีราคามากกว่าพันล้านดอลลาร์ ดังนั้นการปรับปรุงให้ทันสมัยแทนที่จะปลดระวางทันที จึงเป็นกลยุทธ์ที่คุ้มค่าและชาญฉลาด สำหรับคนไทยแล้วการได้เห็นเทคโนโลยีระดับโลกอย่าง B2 Spirit 2026 อาจทำให้เราตระหนักถึงความสำคัญขององค์การพัฒนากำลังทางอากาศของเราเอง แม้ว่าเราจะไม่ได้ครอบครองเครื่องบินล่องหน แต่กองทัพไทยสามารถพัฒนาแนวทางการฝึก การสื่อสารการใช้ระบบอาวุธที่เหมาะสมเพื่อป้องกันประเทศในโลกที่เต็มไปด้วยภัยคุกคามใหม่ๆ และที่สำคัญ B2 Spirit ยังสะท้อนให้เห็นว่าเทคโนโลยีการบินและการทหารจะไม่หยุดนิ่ง ทุกๆ ปีจะมีการพัฒนาใหม่ๆที่พลิกเกมอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ประสิทธิภาพสูง อาวุธไฮเปอร์โซนิก หรือระบบ AI สำหรับการตัดสินใจในสนามรบโลกกำลังเดินไปสู่สงครามที่พึ่งพาเทคโนโลยีมากกว่าที่เคย สรุปแล้ว B2 Spirit 2026 ไม่ใช่เพียงการปรับโฉมใหม่แต่คือการยกระดับเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนระดับตำนานให้พร้อมสำหรับสนามรบอนาคต มันยังคงเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจ และเป็นเครื่องมือสำคัญของสหรัฐอเมริกาในการรักษาสมดุลทางทหารของโลก และนี่คือทั้งหมดที่เรานำมาฝากในวันนี้ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ทุกคนได้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นว่าทำไม B2 Spirit 2026 ถึงยังคงน่าจับตามอง หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Thai War Machines เพื่อไม่พลาดการอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารรอบโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ